ตัส
ยินดีเสมอนะคะถ้าคุณผู้ฟังของเราส่งข้อความมาอย่างมีความสุขสำหรับคนที่บอกว่าอ่ะนั่งรถไฟมานะคะแล้วถามว่าไอ้รถไฟหัวรถจักรนี่มันติดแอร์หรือไม่ติดแอร์ใช่ไหมคุณผู้ฟังบอกว่า ไม่ได้นั่งมา10 ปีแล้วได้ยินเสียงแล้วฟินนะคะเป็นรถที่นั่งเนี่ยเป็นรถแอร์ค่ะคุณแม่กลัวร้อนก็เลยนั่งรถตรงแบบห้องแอร์ใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีแบบพัดลมซึ่งถ้าแบบพัดลมมันคงได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะคุณผู้ฟังพัดลมแล้วเปิดหน้าต่างถ้าฝนไม่ตกมันก็จะสนุกดีแต่อย่าลืมทากันแดดด้วยนะคะก็รู้สึกดีกับคุณผู้ฟังจังเขาบอกว่ามันจะเปิดให้วิ่งปีละ6 รอบนะคะ26 มีนา3 มิถุนา28 กรกฎาคม12 สิงหา23 ตุลาและ5 ธันวาขอบคุณสำหรับข้อมูลเผื่อใครที่อยากจะไปแบบนี้บ้างนะคะเพราะว่าตระเวนอยู่แถวกรุงเทพมีคนบอกว่าเพิ่งกลับจากทำธุระแถวจตุจักรถนนไม่ค่อยโล่งนะคะพี่ถึงจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ก็อยู่ประเทศกรุงเทพกันไปอ่ะ เราก็อยู่ดินแดนเดียวกันล่ะค่ะคุณผู้ฟังตอนนี้น่าจะไม่ได้ไปไหนหากิจกรรมอะไรทำไปก็ได้ค่ะคุณผู้ฟังให้คุณมีความสุขจะดูซีรีส์ก็ดูไปแต่อย่าลืมพักผ่อนด้วยนะดูโต้รุ่งแล้วก็ต้องหาเวลานอนแล้วก็ทานอาหารด้วยแต่พยายามอย่าทานตอนดึกมากนี่พูดทุกอย่างเนี่ยทฤษฎีแน่นนะ ตอนคืนนี้เจอกัน5 ทุ่มเจอกันกับอะไรไก่ทอดเฮ้อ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 แล้วกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนแล้วก็กินแล้วก็นอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ไงกรดไหลย้อนจะมานะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ชีวิตให้มีความสุขรักษาสุขภาพควบคู่กันไปด้วยดูซีรีส์เรื่องไหนก็ขอให้คุณเพลิดเพลินไปกับเรื่องนั้นนะคะเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์สวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ